หลังจากที่สถานการณ์โควิด-19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือ HIDA ที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือ HIDA ได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวน 2 รุ่น มีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า 200 คน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง ทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรม HIDA รุ่นที่ 3สำหรับหลักสูตร HIDA รุ่นที่ 3 ได้เปิดรับสมัครแล้ว เป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่ โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ